EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับ ที่มาเจอคุณดุดดิวบังเอิญ
อ่า
เนี่ยเราอยู่ร้านพี่น้อย Paradise Bird นะฮะแล้วนางก็โผล่เข้ามาชะเอ๋ผมพอดี
ใช่เมื่อสักครู่พี่เงินพูดคำว่า EP ใช่ไหมคะไม่ใช่
EP
EP นะ
ไม่ใช่ EP ไม่ใช่ EP นะฮะ
โอเคหนูเดินเข้ามาปุ๊บบอกเลยว่าอันดับแรกเราคือเราตื่นเต้นมากเจอพี่เงินแบบโดยไม่ได้นัดหมาย
อ่ะ เออ ฮะ
ยิ่งกว่าเจอดาราอีกค่ะเราตื่นเต้นมากในช่วงนี้
รักแรกพบอย่างนี้เลยปะ
ใช่ค่ะเหมือนแบบเจอปุ๊บแบบใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ถามคุณดูดิวก่อนครับ ตอนนี้ทำธุรกิจอะไรอยู่ เจ้าของร้านอะไรไง ไหนบอกคนอื่นที่ยังไม่รู้ดิว่าคนนี้คือใครอะไรยังไง
ค่ะ โอเคท่านขออนุญาตแนะนำตัว
นี่แป๊บนึงนะฮะ หน้าสดนะ ไม่มีเตรียมมาก่อนเลยนะ
เนี่ย
บอกก่อน
ปกติหนูไม่เคยไปไหนนะสภาพนี้เลยแล้วก็ไม่เคยถ่ายอะไรแบบสภาพหน้าแบบนี้เลยค่ะโอเคค่ะ นี่สวัสดีค่ะดุดดิวด้วยค่ะเด้อเจ้าของร้านอัปเตอร์ยัมเด้อค่ะข้าผู้ใดไปพัทยาอยู่กรุงเทพก็สามารถไปอุดหนุนได้นะคะ
เออ ผู้ใดไปกรุงเทพมากรุงเทพ After Yum นะครับ อย่าลืม คนอีสานคือกันครับเว้าได้คือกัน
แมนค่ะแมนค่ะสมพอ
EP นี้นะครับ เดี๋ยวจะมาถามคุณดุดดิวกันเหตุที่ทำให้เกิดการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนกขึ้นมา
แรกๆอะค่ะเราไม่ได้อยากเลี้ยงนกแต่เราอะชอบคนเลี้ยงนก
เออ
เรารู้สึกว่าโอ๊ยเขาดูดีมีเสน่ห์
เออ
คุณพี่ที่อยู่ที่บ้านก็อันนี้คือการแสดงนะคะเนาะอย่าแบบส่งใครมาอุ้มหนูขึ้นรถตู้อะไรอย่างเงี้ยก็มันเป็นการแสดงเพื่อความสนุกเพื่อความเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูชอบเลี้ยงนกมากแล้วเราก็ต้องหาว่าแบบใครที่จะพอที่จะเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบให้เรานะคะ
ฮะ ฮะ
เราก็ไปเจอ Me and Parrot
อ่า
เราก็เข้าไปเลยเราก็เห็นแล้วเราว่าอุ๊ยพี่คนนี้นะเขาแบบเต็มเหนียวมากว่าจะเป็นกรงว่าจะเป็นนกว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เช่นมิกออยวันนี้เราก็ซื้อมิกออยเลยเนี่ยเอาให้ดู
เออ โอเค
เรามาซื้อจริงๆไม่ได้เตรียมนะคะตอนแรกพูดตรงๆเลยหนูซื้อขวดเล็กไปเพราะหนูไม่กล้าซื้อขวดใหญ่เพราะเราก็ต้องลองดูก่อนว่าดีจริงไม่ดีจริง
ไม่ได้นัดกันเลยนะไม่นัดกันเลย เออไม่ได้เตรียม แน่นอน แน่นอน
นี่ขวดเล็กยังไม่หมดเลยนะคะใช้ไปแค่แบบประมาณเกือบๆจะหมดแล้วหนูต้องมาซื้อเพิ่มเลยเพราะว่าของเขาดีจริงๆค่ะ
ฮะ ซื้อซ้ำเหมือนน้ำปลาร้าเขาครับ
ใช่ค่ะ
อร่อยจนต้องซื้อซ้ำ
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะแสดงวันนี้ไม่ได้พกมาจะได้ฝากให้อายกลับไปกินอยู่หนองคายสนอก
บอกต่อก่อนครับว่าแซ่บอีหลี
ขอบคุณค่ะไม่ถึงปลาร้าหรือหนู
หนูครับ
ว้าย เนี่ยพี่มาขาหนูแน่นอนเลยเนี่ยตายจะเตรียมโตเลย
เข้าเรื่องต่อก่อนนกเป็นยังไงมีเสน่ห์ยังไงอะไรบ้าง
อ๋อนกคือการเลี้ยงนกเนี่ยเดี๋ยวมองว่ามันเป็นอะไรที่เพลิดเพลินมากเดี๋ยวมองว่าการเลี้ยงสัตว์ทุกๆอย่างอ่ะเราต้องเข้าใจธรรมชาติเราก็ต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็เขาชอบอะไรแบบไหนในส่วนตัวเราอะค่ะถ้าเราเลี้ยงแล้วเนี่ยเห็นเขามีสุขภาพที่ดีร่างกายที่ดีแล้วก็คนที่สวยสีสันที่ดีนิสัยที่ร่าเริงอ่ะอันนั้นหนูว่ามันเป็นความสุขของคนที่เลี้ยงและ
ครับ
ในส่วนของผลิตภัณฑ์เราก็วกเข้ามาผลิตภัณฑ์อีกแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขาที่สุดแหละหนูว่านกอะเป็นอะไรที่ต้องขยันขยันนี่คือขยันทำงานขยันหาเงินเพราะว่าเราเริ่มจาก
เออ ครับ เออ
sun conure
เออ
ขึ้นมา cockatoo
เออ
ขึ้นมา blue gold
ตอนนี้
ไต่ขึ้นไปยันไฮยาซินแล้วเราคิดว่าเราน่าจะหยุดอยู่แค่นี้ก่อนเพราะถ้าเราจะไปมา
<laughs> เออ จริงเหรอจริงเหรอ
เพราะถ้าเราจะไป mutation แบบพี่เขานี่น่าจะหมด
หมดดากนะครับบอกก่อนหมดดากแน่นอน
โอ้ยมวนอีหลีค่ะบอกเลยว่าวงการนกเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ามารู้สึกสนุกคือในมุมของเราเนี่ยเรารู้สึกว่าวงการนกเนี่ยหลักๆเนี่ยจะมีแต่ผู้ชายนึกออกไหมคะ
ฮะฮะ
แต่การว่าพอเราเข้ามาอยู่ในวงการนั้นแล้วพี่ๆทุกคนน่ะดูเป็นมิตรกับเรามากดูแบบว่าให้ความรู้ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาได้ดีแล้วก็เวลาเราไปที่ไหนเงี้ยพี่ๆก็จะแบบให้เกียรติเรา
ฮะ ฮะ ฮะ
แล้วก็เวลคัมยินดีต้อนรับเราทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณวงการนกมากๆที่ทำให้เราได้แบบได้เปิดอีกโลกใบหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช
ฮะ นะครั่บเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณดิวบอกครับการที่คุณจะเลี้ยงนกคุณจะต้องใส่ใจนะครับดูแลรู้จักลักษณะนิสัยเขาขนาดกรงเท่าไหร่อาหารยังไงต้องดูแลยังไงนะครับแฟนก็เหมือนผัว
ใช่
ต้องดูแลให้ดี
ต้องดูแลให้ด
ถ้าทิ้งๆขว้างๆเกิดอะไรเกิดขึ้น
ี โอ้ก็ไม่ได้สิคะเขาก็จะมีความทรุดโทรมเขาจะไปที่อื่นเหมือนกับนกนี่แหละค่ะถ้าไปคุยกับคนอื่นเนี่ยกรง3 เมตรแต่ถ้ามาคุยกับพี่เงินกรงต้อง6 เมตร
แน่นอนแน่นอนครับแน่นอนอย่างที่บอกครับว่ากรงไม่มีขนาดเล็กเกินไปกรงไม่มีขนาดใหญ่เกินไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับยิ่งใหญ่ยิ่งดีเพราะฉะนั้นเวลาที่นกเขาได้บินนะครับเขาจะมีสุขภาพที่ดี
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับต่อไปนี้เดี๋ยวคุณดิวจะทำกรง10 เมตรนะครับมาคุยกับผมไว้แล้วเดี๋ยวผมวันหน้าผมจะพาไปบุกบ้านเขากัน
อุ้ยยินดีมากค่ะเดี๋ยวเราก่อนไปบุกบ้านหนูหนูขออนุญาตไปบุกหนองคายนะ
บุกบ้าน ได้เลยครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับ
นะคะ
EP พิเศษนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเรื่องค่าใช้จ่ายติดต่อผู้จัดการหนูได้เลยนะคะมีค่าตัวอยู่ที่500
โอเคครับ
1,000และ 1,500นะคะแล้วแต่จะเลือกเลย
โอเคครับ
ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
มิกออยวิตามินที่ดีที่สุดสำหรับนกปากขอ